สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้วันนี้พามาชมบ้านหลังนี้ พี่ออกแบบไว้ อี พี หกสิบแปด เนาะก็คือออกแบบมานานแล้วแล้วก็หลังนี้นะ สร้างเสร็จหนึ่งปี นะครับก็ได้โอกาสมาหาลูกค้าที่เขาใหญ่นะครับแล้วขออนุญาตเจ้าของบ้านคุณจาตุรันต์นะครับมารีวิวบ้านด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบ้านหลังนี้เลย บ้านหลังนี้เป็นบ้านใต้ถุนสูงเนาะก็มีหนึ่งห้องนอนแต่ว่ามันเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นแหละเราจะปรับเป็นสองห้องนอนก็ได้เพราะว่าพี่เอกทำระเบียงโล่งไว้แล้วก็ทำเป็นบ้านแบบใต้ถุน รถเข้ามานะครับเดี๋ยวขอน้องแพนไปนิดนึงนะครับพอรถเข้ามาปุ๊บเข้าทาง ด้านหลังบ้านนะครับอ่าแล้วไปจอดใต้ถุนได้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นด้านล่างนะครับ ประเด็นมันจะมีมีบันไดอีกขั้นหนึ่งที่ขึ้นจากที่จอดรถแต่ตรงนี้มีการปรับแบบบ้างนิดหน่อยนะครับด้านเนี้ยถ้าใครชอบสไตล์แบบพูลวิลล่านะทำได้นะครับก็ทำพูลวิลล่าได้แต่ตอนนี้คือทางเจ้าของบ้านคุณจตุรันเนี่ยก็คืออทำเป็นสวนหินนะครับคราวนี้ก็แต่งตามใจเลยหรือจะเป็นสวนหินแล้วมี มีต้นไม้ใหญ่นะครับเพื่อให้มันมันมีธรรมชาตินะครับตรงนี้เราดีไซน์ไว้แบบ ให้มันเป็น step เนาะเราก็ นั่งเล่นได้ นะอะไรอะไรประมาณนี้วันนี้แดดร้อนนิดนึงตาจะหยีๆนะครับเพราะว่ามามาถึงเที่ยงกว่าแล้วบ้านเป็นบ้านอ่า ก็เป็นโครงเหล็กนะครับเป็นพยายามใช้เป็นโครงเหล็กเพื่อให้มันสร้างง่ายในต่างจังหวัด นะครับแล้วก็ใช้พวกไม้เทียมเป็นหลักนะครับเดี๋ยวไล่เรียงไปทีละจุดอ่ะเดี๋ยว พาขึ้นบ้านเลยดีกว่านะครับ สมมุติว่าถ้าเรามาจากหลังบ้านนะครับ เราจอดรถครับเราไล่เรียงจากสมมุติถ้าเราเข้าบ้านเราเจออะไร นะครับข้างล่างเนี่ยเราเทพื้นปูนได้เลยนะครับดาดไม่ต้องไม่ต้องหนามากก็ได้นะครับเอาไว้เป็นอัตราประโยชน์เนาะเป็นที่จอดรถตรงนี้ที่จอดรถแน่นอนจะเป็นห้องครัวก็ได้แล้วตรงนั้นที่เก็บพวกวัสดุอุปกรณ์การเกษตรหรือห้องเก็บของก็ได้อีกคือเทปูนให้พ้นน้ำนะครับก็ยังเก็บเข้าไปได้แล้วก็ ที่ยกสูงเนี่ยประโยชน์ของเขาคือเราสามารถจะเข้าไปดูแลในเรื่องของ งานที่งานเชื่อมงานต่อต่างๆนะครับเพื่อให้ในอนาคตเนี่ยมันต้องมีการดูแลระบบพวกนี้แล้วก็ยังดูแลได้ นะครับ ตัวพื้นนี่ก็เป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับเป็นตัวพื้นหนา ยี่สิบ มิลนะฮะตัวโครงสร้างทั้งหมดตัวคานคาน main ก็พานเป็นคานเหล็กตัวจริงๆเป็นตัวแค่ C Channel เองนะครับ C Channel อ่า C Channel ตัว นี่ครับมาดูเลย ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้าคูณหกจุดห้า ก็คือตัว หก นิ้วนะฮะใช้ตัวนี้ได้เลย นะครับมีสองห้องน้ำด้านนี้มีหนึ่งห้องน้ำด้านนี้มีหนึ่งห้องน้ำเดี๋ยวไล่เรียงกันไป นะครับทีนี้ให้ดูว่าเราเจออะไรก่อน รถตู้จอดได้สบายๆเลยนะครับเข้ามาปุ๊บยังเหลือพื้นที่เยอะเลยตอนนี้สองเมตรห้าสิบนะครับที่เซตเอาไว้ นะฮะตัวนี้ก็เป็นโครงโครงรับพวกพื้นสมาร์ทบอร์ดเนาะแล้วด้านล่างนี้ติดไฟก็ตรงนี้ใช้งานได้จะทำห้องครัวห้องทานข้าวอะไรได้หมดเลย นะครับมาขึ้นบ้านกันนะครับวันนี้ระบบแอร์ เนี่ยฮะบ้านจะเป็น step step อย่างนี้นะ step แรกนะครับ อ่าขึ้นมา ตัวพื้นใช้ระบบสีล็อบนะครับ สีล็อบกับ สีดำด้านผสมกันตัวท่อเนี่ยจริงๆก็เป็นท่อธรรมดาโชว์เลยนะแต่ว่า ทาสีดำด้านเก็บเนี่ยมันก็ดูเรียบร้อย นะครับตัวเสาก็เป็นเสาคอนกรีตเลย จากฐานรากก็เป็นฐานรากแผ่นะครับ ใช้เพจเหล็ก support มาขึ้นมาตัวบันไดนะครับบันไดก็เป็นไม้เทียม นะครับ ตัว พื้นเนี่ยก็เป็นพื้นไม้เทียมตัวสี่นิ้ว นะครับ ใช้สบายๆนะแล้วตัวพื้นไม้เทียมที่มันมีร่องเนี้ย อ่ามันมันดีในเรื่องของการที่เราดูแล พอเป็นงาน outdoor นะครับน้ำมันก็ลงลงร่องนี้ แล้วก็เวลาร้อนเนี่ยแต่ละแผ่นมันไม่ร้อนมากเพราะว่ามันมีช่อง มันทำให้ช่วงเนี้ยช่วงกลางวันช่วงประมาณสักบ่ายๆเนี่ยมันเดินได้เลยนะก็ไม่ถึงร้อนมากแต่ถ้าเกิดเราใช้พื้นที่เป็น พื้นซีเมนต์เนี่ยตรงเนี้ยเดินไม่ได้แน่ร้อนเพราะผมใส่ ใส่ถุงเท้าอย่างเดียวนะไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ ขออนุญาตคุณจตุรันเนาะเข้าบ้าน นะครับ <laughs> เข้าบ้านมาดูห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับห้องนี้ เป็นห้องที่เป็น ห้องหลักอ่ามา อ่าโอเค เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับตัวนี้กว้างแค่สามเมตรเท่านั้น นะครับแล้วก็ด้านยาวเนี่ยอยู่ที่หกเมตรนะครับด้านด้านในนี้มีห้องน้ำห้องน้ำยื่นออกไปเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับโดยประมาณนะทีนี้เราจะขยายมากกว่านี้ก็ได้เพราะว่าอยู่ที่เราจะทำเต็มพื้นที่ก็ได้ นะครับตรงนี้ทางคุณจรัญอยากจะให้ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ตอนที่พี่ออกแบบนะอยากจะให้ตรงเนี้ย เอาเป็นที่วางทีวีนะครับเราก็นั่งตรงนี้ขยับไปชิดแล้วก็ ดูทีวีได้แล้วเห็นกิจกรรมที่เรา ทำงานด้วยกันเนาะมีมีแขกมีญาติพี่น้องมานะครับแล้วก็ ระบบผนังต่างๆเนี่ยจะเป็นผนังเบานะครับ ข้างในเป็นผนังเบาข้างนอกเป็นตัวสมาร์ทบอร์ด อ่าแล้วก็เป็นพวกไม้เทียมไม้ที่เป็นซอล่องแล้วก็ทำสีไม้เทียมซะ นะครับแล้วก็ประยุกต์ว่าตรงเสาก็โชว์เนาะบางส่วนก็เป็นทาสีนะครับตัวนี้ก็ใช้ ทำเลียนแบบพวกปูนปูนอะไรนะปูนขัดมันก็ใช้สีล็อบนั่นแหละ นะครับก็ ประตูหน้าต่างนะครับก็เป็นระบบอลูมิเนียมนะครับ พี่เอกจะดีไซน์ประมาณว่า ให้หน้าต่างมัน มันเตี้ยที่สุดที่จะเตี้ยได้เพราะว่ามันจะได้เห็นข้างนอกเนาะเพราะบ้านมันไม่ได้กว้างมาก มันจะได้ดูแบบไม่อึดอัดนะครับให้มันบ้านไม่อึดอัดมากนะฮะตัวฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบ นะครับ ขออนุญาตชมห้องน้ำนิดนึงนะครับห้องน้ำเนี่ย จริงๆเรา เท่านี้เองนะครับไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับก็อยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรเท่านั้นแหละพอละแต่เวลาทำจริงมันก็อยู่ที่ ข้างในมันอาจจะหายไปประมาณสักสิบเซนก็อยู่ที่ประมาณสักเมตรแปดสิบเมตร เจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้ คูณสองเมตรคูณเมตรเจ็ดสิบห้า มันก็สามารถจะแยกได้เนาะตัวนี้เราปูกระเบื้องนะครับแยกได้ว่าเป็นโซนที่เป็น อ่างล้างหน้าเล็กๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องมาเก็บนะแล้วก็ชักโครกได้แล้วก็ อันนี้ยังยืนอาบได้นะครับสบายๆแล้วก็ตรงนี้ใช้ประตูเป็น ยู พี วี ซี ซะฉะนั้นเรื่องน้ำเรื่องอะไรก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเปียกแล้วมันจะเกิดผุก่อน เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปเก็บไปนิดหนึ่งนี่มีหน้าต่างช่องเล็กๆนะครับ ทำให้แบบ มันดูไม่อึดอัดนะครับอันนี้สำคัญนะจะจะทำหน้าต่างมาถึงนี่ก็ได้นะครับเพราะถึงเวลาที่เราไม่ใช้งานเราเราเปิดหน้าต่างให้แล้วก็ปิดมุ้งลวดซะให้ลมมัน มันโฟให้ให้แดดมันเข้ามาให้อากาศมันถ่ายเทนะครับมันจะทำให้ห้องนี้ไม่ชื้นเดี๋ยวให้น้องเก็บ ถ่ายสักมุมหนึ่งเนาะมุมไหน โอเค นิดนึงตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ออกแบบไว้นะ แต่ว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ย เติมมาเอง อ่า นะครับเป็นที่นั่งเล่นสไตล์แบบ อ่า เก๋ๆเนาะ ออกมาออกมาได้ออกมานั่งได้เพราะว่าตรงนี้มันแล้วแต่บ้านนะครับเพราะว่าบ้านเราเป็นโครงเหล็กใช่ไหมเราสามารถจะต่อชุดนี้เชื่อมต่อชุดนี้ได้เลย นะครับ มุมไหนของเจ้าของบ้านที่เขาแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะที่ไปเจอมุมสวยๆอยากได้อย่างเงี้ยเราสามารถจะเพิ่มเติมได้นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ที่เพิ่มเข้ามาจากจากท่านเจ้าของบ้านเองแล้วค่อนข้างจะ work นะครับเพราะว่าตรงนี้เรานั่งเล่นกันนะครับแต่จะให้ดีถ้าเป็นผมอาจจะ เปลี่ยนตัวนี้ให้มันกว้างกว่านี้เลย นะครับ ก็ นี่ออกมาหน้าบ้านเนาะหน้าบ้านเราขับรถเข้ามาปุ๊บแล้วเข้ามาหลังบ้านมาจอดรถตรงเนี้ย ทางคุณจรัญบอกว่าตอนแรกจะเอาบ้านเนี่ยไปแทรกกับต้นไม้ที่เป็นต้นมะขามเลย ทำไมทำมามัน มันลำบาก <laughs> ก็เลยเอาอย่างนี้อย่างนี้เนาะแล้วมานั่งตรงนี้ก็ได้ลมเย็นๆนะนี่ลมผ่านแล้วก็ได้วิวต้นไม้ได้ธรรมชาติเขียวๆ ก็โอเคห้องนี้ก็โอเคละนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราออกแบบไว้นะครับ ส่วนบ้านเนี่ย พอมันเป็นโครงเหล็กเนี่ยบางคนบางท่านกังวลเรื่องโครงเหล็กเนาะอาจจะสวยหรือไม่สวยใช้งานได้ นานหรือเปล่าอันนี้คืออย่างที่บอกนะหนึ่งปีนะครับฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบธรรมดาแหละเอาจริงงานก็ไม่ได้เนียบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เราความรู้สึกว่ามันมันผ่านก็โอเคแล้วอย่างท่านเจ้าของบ้านบอกบางทีช่างก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่แต่จบงานให้ได้ก็โอเคแล้วก็ยังมีรอยมีอะไรมีบ้างนะครับแต่มองในภาพรวมไม่เสียหายเลย นะครับสวยงาม นะฮะทีนี้โครงเหล็กก็โชว์เลยเสาเหล็กคือเสาเหล็กนะครับ อยากให้เห็นมันก็ไม่ได้ทำให้บ้านดู drop ดูดูด้อยค่าลงไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผนังผนังเบา ห้องนี้น่าจะโอเคนี่นี่พื้น พื้นมันเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดเนาะแล้วเราก็ใช้ตัวเป็นกระเบื้องยางเป็น เอส พี ซี ได้ครับแล้วก็ อะไรที่มันเป็นของที่มันโดนน้ำแล้วไม่เสียหายตัวนั้นพี่เอกแนะนำมากกว่า แต่ถ้าเป็นไม้มันจะทำให้โครงสร้างอาจจะหนาขึ้นแต่ถ้าเกิด เรามีงบประมาณมีทุนก็ก็ใช้ได้นะอันนี้คือใช้กระเบื้องยางลายไม้ก็สวยอยู่ นะครับ กระเบื้องยางยังมีข้อด้อยนิดนึงคือมัน มันมีเรื่องที่ถึงเวลาแล้วมันจะหดเนาะรอยต่อมันจะมันจะเพิ่มขึ้นอันนี้คือหนึ่งปีคิดว่าคงเท่านี้แหละคงจะหยุดเท่านี้แหละไม่ไม่ไม่ขยายมากกว่านี้ละนี่คือ สิ่งที่เราได้จากการใช้กระเบื้องยางอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่มันก็ทำให้เราดูแลง่ายนะครับนี่คือข้อดีของเขา อ่ะมาดูข้างนอกนิดนึงนะครับ อันเนี้ยพวกผนังไม้เทียมเนาะอันนี้ก็เลือกเป็นตัวลิ้นร่อง นะครับก็ทำสีแบบ ให้มันเข้ากับบานบานอยู่ ตัวไม้อันนี้ก็เป็นไม้ไม้ไม้เทียมเนาะ นะครับ อ่านี่ทางคุณจตุรันเจ้าของบ้านก็ พยายามให้ช่างทำสีเข้ากับตัวบานประตู นะครับก็สวยงามนี่เราแอบใส่ ระแนงไม้เล็กๆแล้วก็ใช้ตัวแผ่นใส นะครับเพื่อให้ บ้านมันดูแบบมีลูกเล่นนิดนึงแล้วก็ช่วยกันศาสตร์นะครับตัวนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาเพราะว่าช่วงกลางวันก็ร้อนเนาะแต่พี่เอกไม่อยากจะ ทำเป็นหลังคาเพราะถ้าทำเป็นหลังคามันจะดูบ้านทึบตัวเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ไอเดียพี่เอกนะเป็นไอเดียเจ้าของบ้านที่ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเจ้าของบ้านสามารถจะแต่งเติมบ้านตัวเองให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้เลยนี่ก็ไปใช้ผ้าใบไปสั่งตัดอะไรมีขายนะครับมีให้ขายตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปทำให้บ้านมันดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับก็ใช้เสาตัวหนึ่งค้ำก็อยู่เลยนะครับดีมากๆนะฮะเพิ่มปลั๊กข้างนอกสักตัวหนึ่งเป็นปลั๊ก ปลั๊กกันน้ำเนาะนะครับทีนี้เรามาใช้อะไรตรงนี้ได้เลยเนาะ มาขึ้นชั้นสองกันขึ้นเรียกว่าอะไรนะเป็นบ้านใต้ถุนสูงเนาะ อยู่บริเวณเหนือที่จอดรถนะครับเราสามารถจะใช้เป็น ห้องนอนนะครับหรือจะเป็นห้องนอนทั้งสองห้องก็ได้เพราะมันมีห้องน้ำอยู่ด้วยตัวเองทั้งสองห้องห้องนี้ก็เหมือนกัน นะครับมา อันนี้เหมือนกันนะ ฝ้าอันนี้ฝ้าก็เป็นฝ้าแบบหลังคาปิงปองอะหลังคาที่มีฉนวนแล้วก็ข้างล่างท้องฝ้าก็บุด้วย ด้วยแผ่นเหล็กแบบเมทัลชีทเลยก็คือถาวรเลย นะครับก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแผ่นหลุดร่วง ครับบ้าน ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า โอเคนี่คือชั้นที่อยู่บนที่จอดรถตอนแรกที่เข้ามา ด้วยความกว้างสามเมตรเนี่ยยาวหกเมตรนะ เราตั้งเตียงอย่างนี้หรือตั้งเตียงอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับอยู่ที่ว่าทิศทางบ้านที่เราไปวาง นะถ้าเกิดตั้งเตียงอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ที่ที่เหลือตั้งตู้เสื้อผ้าได้ จะมีที่นอนก็ได้หรือเอาที่นอนลงเราปูที่นอนเรียงกันเลยก็ได้ตรงนี้เราปรับได้ได้เยอะมาก ทีนี้ ในเรื่องของโครงสร้างเรื่องของวัสดุต่างๆจะเหมือนข้างล่างเลยนะครับก็คือจะออกแบบเพื่อให้มันใช้งานแล้วดูไม่อึดอัด นะครับตัวหน้าต่างเป็นทรงสูงทรงยาวนะครับเก๋ๆตัวฝ้ามีฝ้าฉาบเรียบหลังคา เข้าใจว่าตอนนั้นน่ะ ที่ทำเมื่อปีที่แล้วตัวหลังคาคงไม่ได้ใช้หลังคา พี ยู เนาะ ก็เป็นหลังคาเมทัลชีทแล้วไม่ได้กุฉนวน มันความร้อนจะมากกว่ามากกว่าตัว พี ยู แต่นี้ถ้าเกิดเปลี่ยนไปตัวนั้นจะดีกว่านี้เยอะ นะครับแต่ก็ช่วยได้เพราะเราติดสามารถติดแอร์ได้นะครับ นี่ก็เป็นผนังเบานะครับทำสีล็อบจ้าก็สไตล์แบบเหมือนปูนปูนล็อบเลย นะครับแล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะครับบนนี้ที่บอกว่ามันพื้นที่มันสามารถจะทำอะไรอีกมันก็เหลือเนาะ คือสามคูณหกเนี่ย ประตูเข้าตรงกลางหรือเข้าด้านไหนก็ได้เนาะเราดีไซน์ได้เพราะว่า ให้น้องแพนไปนิดนึงนะฮะว่าตรงนั้นน่ะจริงๆมันก็เป็นประตูบานเลื่อนนะ นะครับเราจะเข้านี่ก็ได้ถ้าตรงนี้เป็นประตูบานเลื่อนก็ได้นะครับอยู่ที่เรา เอาถ้าเปิดตรงนี้ปุ๊บ เห็นมุ้งลวด เราไปเปิด ไปเปิดหน้าต่างหัวนอนนะครับลมก็ผ่านอันนี้ก็เป็นหน้าต่างอีก นะครับเนี่ยจริงๆอยู่ที่เราดีไซน์เลยนะครับว่าเราจะหันหัวไปทางไหนถ้าเราเปิดหน้าต่างหมดห้องนี้ไงก็ไม่ร้อนนะครับ อ่าโอเค ขออนุญาตปิด ไปดูห้องน้ำกัน นะครับ อ่ะห้องน้ำคือใช้สเต็ปจากห้องข้างล่างได้เลยนะครับก็ ไม่อึดอัดไม่แคบนะครับลองเข้าไปดู อ่าโอเคขออนุญาตปิดนะครับ มีที่อาบน้ำมีที่ล้างมือมีส้วม ใช้งานได้ครบอรรถประโยชน์นะครับ มาออกมา ทีนี้ ก่อนจะจบบ้านหลังนี้ ไฮไลท์นะครับบ้านหลังนี้มีไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือดาดฟ้านะครับ เป็นที่ที่แบบ ทำให้บ้านเราดู มีอะไรน่าสนใจขึ้นเราขึ้นมาใช้ข้างบนได้นะครับ นะเราจะเห็นเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สามคูณหกที่อยู่บนหลังคาของห้องนั่งเล่นนะครับก็จะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ อันนี้มวกเหล็กเนาะ <laughs> เราอยู่ที่มวกเหล็ก เอาอยู่ที่แก่งคอยพี่ลืมเพราะว่าขับรถมาสองสองสองที่นะครับ อันนี้อยู่ที่แก่งคอยนะเราก็เห็นวิวที่เป็นแบบวิวเขา นะครับ วิวเขาแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย พยายามให้น้องแพนดูนะครับ อันนี้เป็นหลังคาของของบ้านอีกด้านหนึ่ง ซึ่ง ตัวความร้อนมันก็ไม่ได้สะท้อนกลับมามาก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มัน มันดูแล้วมัน soft กว่านี้คือใช้สีทึบ นะครับ สีดำสีอะไรได้เลยนะครับ แล้ว ถ้าอยากจะเก๋อีกหน่อยก็เป็น single roof มันจะไม่สะท้อน นะครับ นี่ถ้าตรงนี้มาตัว ต้นไม้มันมันทึบกว่านี้ตรงนี้ก็เย็นนะครับ วันนี้เราจะเห็นมีลมมีอะไรแต่แดดแรงนิดหนึ่งนะครับ ก็ พี่เอกก็ตาหยีหน่อย <laughs> แต่ก็ ก็ทำให้เราได้บรรยากาศนี่ไฮไลท์นะครับ บ้านหลังเล็กๆนะครับ มี มีการเล่นระดับมากๆนะครับ มันก็ทำให้บ้านเรามีลูกเล่นมากขึ้น ดูพื้นที่ไม่จำเจ ไม่ใช่ว่าเข้ามาอยู่ในพื้นที่สามอ่า สามคูณหกแต่ละห้องมันก็รู้สึกอึดอัดนะครับ มันก็มีการเล่นระดับ มีการช่วยให้อ่า บ้านมันมีมิติมากขึ้นนะครับ เนี่ยเวลาเรามองอย่างนี้ถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยเป็นพูลวิลล่า นะครับ หรือเป็นลานแล้วก็เห็นว่ากิจกรรมใช้อะไร นี่ทางท่านเจ้าของบ้านนะครับ ก็ สร้างบ้านไว้หลังหนึ่งของตัวเอง เรามาสร้างหลังนี้ เพื่อไว้รับลูกค้าไปอยู่ด้วยอะไรด้วย นี่ผ่านมาหนึ่งปีผมเลยขออนุญาตมารีวิว นะครับ ก็ สภาพสมบูรณ์นะครับ บ้านบ้านโครงเหล็กยังสภาพสมบูรณ์ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ท่านเจ้าของบ้านด้วยแหละว่าดูแลบ้านยังไง นี่ช่วงนี้บ่ายโมงละนะครับ ยืนตรงนี้สบายๆนะครับ ไม่ร้อนมาก นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ผมว่า ตอบโจทย์นะครับ หลายๆท่านที่ที่ชอบบ้านสไตล์นี้นะ ข้างล่างเป็นหลังคาเมทัลชีตนะ เวลาฝนมามันก็ไหลไปตามลงหลังคา เพราะว่าตัวนี้มันลงอยู่แล้วเนาะ น้ำมันลง นะครับ ได้เลยนะครับ วันนี้สวยงาม นะครับ อ่า น่าจะครบถ้วนเนาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านเล็กๆ ไม่แพงนะครับ ใช้ประโยชน์ได้จริง นะครับ แล้วก็คาดว่าช่างพื้นที่ทุกที่สร้างได้ เพราะว่าเหล็กเหล็กที่ใหญ่ที่สุดคือเหล็กตัว C Channel นะครับ จริงๆแล้วเหล็กพวกนี้มันไม่ต้องเชื่อมสวยมาก ขอให้แน่นหนาและแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเจียให้มัน สวยงามอะไรมากมาย ขอให้รอยแต้มเนี่ยมันไม่เกิดไม่เกิดรูนะครับ ให้เกิดสนิมภายหลังได้ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ละ นะครับ โอเค น่าจะครบถ้วนนะครับ วันนี้นะครับพี่เอกมาพาทุกท่านนะมามาเยี่ยมชมบ้าน อี พี หกสิบแปด เนาะที่เราสร้าง ให้ลูกค้าไปสร้างนะครับ แล้วก็สร้างเสร็จแล้วเมื่อหนึ่งปี ทีนี้ จะขออนุญาตนะครับ สัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านตัวจริงที่สร้างบ้านมาแล้วหนึ่งปีแล้ว การใช้งานยังดีอยู่ไหม แล้วก็ประสบการณ์ที่ใช้บ้านหลังไม่ใหญ่มากเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คุณจตุรันต์สวัสดีครั้งหนึ่งครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับ วันนี้พี่เอกขออนุญาตมารีวิวนะฮะ แล้วใครอยากจะทราบอะไรเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้พี่เอกจะขอข้อมูลเพิ่มให้ เดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์กันเป็นภาพรวมก่อนนะครับ คุณจตุรันต์เป็นไงบ้างครับ บ้านเหล็กคือหลาย ๆ ท่านเนาะ มีเขาเรียกอะไรมีอคติมีแบบมีข้อกังวลแล้วกันมีข้อกังวลว่ามันจะแข็งแรงไหมอยู่ได้จริงไหมแล้วอยู่ได้จริงเป็นยังไงบ้างนี่หนึ่งปีแล้วนะเป็นไงบ้างครับคุณจตุรันครับ
ครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง แข็งแรงดี ปกติ เหมือนปกติ เหมือนบ้านปกติทั่วไป
เหมือนปกติเลยเนาะ ดูแลง่ายไหมครับ
ดูแลง่ายค่ะ
อ๋อแล้วผมเห็นบ้านยังยังดีอยู่เลยอะยังเหมือนบ้านใหม่เลยก็เลยถามว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่เพราะว่าคือให้ออกแบบไปนานแล้วซื้อแบบไปนานแล้วทีนี้หนึ่งปีแล้วนะยังยังสวยกริบอยู่เลยแค่แบบคือเหมือนเหมือนไม่ได้ใช้งานอะนะครับวันนี้ผมก็เลยดูว่าแล้วพอดีมีบ้านมีบ้านหลังหลังแรกอยู่ด้วยไงก็เลยก็เลยสัมภาษณ์ว่าเอ๊ะหลังเนี้ยเราใช้อะไรบ้างเนาะโดยปกติได้ได้ใช้ไหมครับได้
<chuckles> <chuckles> ก็มานอนเล่นนั่งเล่น แฟนก็ชอบมานั่งตรงระเบียงเนี่ยค่ะ
ชอบมานั่งตรงระเบียงเนี่ยครับ
แล้วก็
อืม
เช้า ๆเย็นๆ
มานั่งเช้า ๆ เย็น ๆ อากาศดี <chuckles>
อากาศดี
มานั่งหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็
เห็นเห็น
บาง บางทีหลานลูกก็มานอนเล่น มา มาพัก
อ๋อ
อากาศ
<chuckles>
ก็เห็นตอนแรกอ่าที่ถามสอบถามเนอะคือเหมือนกับว่าชอบให้อ่าญาติพี่น้องมามามาอยู่มากกว่า
ค่ะ ใช่
แล้วก็ชอบ
ใช่
<chuckles>
ชอบสร้างบ้านชอบมายืนมอง
มองแล้วมันมันสวยอะ
<laughs>
<laughs> ดูแล้วมีความสุข
<laughs> เออครับผมอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ
<laughs>
ค่ะ
ครับ
คือภาพรวมเนี่ยออกมามีมีหลายท่านเนาะที่ที่ซื้อแบบพี่เอกแล้วเอาไปสร้างแล้วเกิดเกิดปัญหาว่าช่างสร้างไม่ได้แล้วช่างพยายามจะปรับแบบเป็นของตัวเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่อยากให้เอาไปไปดูนะครับว่าถ้าได้รับการออกแบบแล้วเนี่ยเราสร้างตามแบบจริงๆโดยไม่ปรับแบบนะครับแล้วแบบมันจะออกมาเนี่ยจะสวยงามประมาณนี้นะครับแต่อันเนี้ยผมต้องขอชื่นชมคุณจาตุรันต์แล้วก็ภรรยามากๆเลยเพราะว่าพยายามรักษาเรื่องแนวทางการออกแบบไว้แล้วสิ่งที่เติมไปเนี่ยผมพี่เอกพูดไปในคลิปแล้วคือมีแต่เรื่องดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ
คือสีเนี่ยจริงๆเราใช้ไม้ได้เนาะ
ค่ะ
คุณจาตุรันต์ก็พยายามให้ช่างทำสีไม้ให้สวยเลย
ค่ะ
คือมันมันทำได้หลายสีมากใช่ไหมครับ
เหมือนไม้ ครับ
ใช่
อ่าแล้วตัวเนี้ยตัวตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยคือทำน้อยแต่ได้เยอะไอ้โอตัวหลังคากันศาสตร์
ค่ะ
คือไม่ต้องไปไปเอาแบบทำอะไรใหญ่โตทำแค่เนี้ยมันก็ดูเก๋แล้วบ้านมันดูน่าดูขึ้นเยอะเลยนะตรงนี้ก็คือทำแบบแทนที่จะเป็นหญ้าเนาะใช่ไหมฮะก็เอาเป็นสวนหินเล็กๆ
เออ สวนหิน
ค่ะ
ให้บ้านมันเด่นขึ้น
อือฮึ
อย่างนี้พี่เอกบอกไปในคลิปว่าจะทำเป็นเป็นสระเล็กๆก็ได้เนาะบ่อปลาคาร์ฟสระแบบสระบัวอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับโอ้นี้ประทับ
ใช่
<chuckles>
ใจ
ค่ะ
เป็นความภูมิใจของคนออกแบบอย่างเราครับ
ค่ะ
ต้องต้องเรียนตรงว่าคนออกแบบอยากเห็นบ้านที่เราออกแบบสร้างจริงและได้อยู่จริงๆ
<chuckles> ค่ะ ชอบค่ะ เพราะชอบตั้งแต่แรก <chuckles>
คือเราชอบแบบนี้ก็จะต้องทำให้เหมือนตามแบบ
ชอบแบบนี้
โอ้ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ให้เหมือนให้มากที่สุด
<chuckles>
ดีใจที่ได้ยินอย่างนี้นะครับโอเควันนี้ผมขอบพระคุณมากนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่ได้
ยินดีค่ะขอบคุณ
ครับ
อุตส่าห์เปิดบ้านให้ได้ชม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วก็ทุกท่านครับ
ขอบ
วันนี้พี่เอกพามาชมบ้านหลังนี้หวังว่าคงถูกใจหลายๆท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่ต้องลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ